สองสิ่งที่ต้องทำเมื่อเจอตำรวจตั้งด่านและเขาเข้ามาขอค้น เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับเมื่อเขาตำรวจเขาเข้ามาขอค้นนะครับ เราคุยกับเขาเลยครับว่าได้ครับไม่มีปัญหาแต่ว่าเราขอไปในที่ที่สว่างสว่างหน่อยนะครับเพื่อให้เห็นการทำงานของเขาชัดเจนยิ่งขึ้น สองเมื่อเขาจะเข้ามาทำการค้นนะครับ ถ้ามากันหลายคนหลายคนนะครับก็บอกเขาว่าเข้ามาทีละคนแล้วขอดูนิ้วดูมืออะไรให้เรียบร้อยนะครับว่าไม่มีสิ่งของอะไรต่างๆนะครับและก็ขออนุญาตเขานะครับ ขอถือกล้องด้วยนะครับเพื่อตรงนี้นะครับก็จะสามารถบันทึกการทำงานของเขาได้ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าไม่ผิดกฎหมายนะครับเราสามารถตรวจสอบการทำงานกันได้ผมเชื่อว่าตำรวจดีๆก็มีเยอะนะครับและก็ตรงนี้เนี่ยมันเป็นการที่จะทำให้ตำรวจเนี่ยเขาก็ทำงานได้อย่างเต็มที่ด้วยแล้วก็มีการถ่ายบันทึกเอาไว้นะครับอย่างน้อยที่สุดเขาก็ทำหน้าที่ได้ถูกต้องและเราก็ปลอดภัยด้วยผมว่ามันแฟร์กับทั้งสองฝ่ายเลยหากชอบคลิปสั้นๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทนายวิรัชด้วยนะครับหรือคอมเมนต์มาก็ได้นะครับหรืออยากจะสอบถามก็เม้นด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวทนายวิรัชจะมา ตอบคำถามทุกคำถามในเม้นด้านล่างนี้เลยครับ